ที่นี่คือชัยนาท จังหวัดเล็กๆที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในหน้าหนังสือนำเที่ยว แต่แม่น้ำหลายสายได้ไหลผ่านผืนดินอันอุดมแห่งนี้ แม่น้ำน้อย ท่าจีน และเจ้าพระยา หล่อเลี้ยงคนชัยนาทมาหลายชั่วอายุ แม่น้ำยังคงไหลอย่างเงียบงัน แต่ยิ่งใหญ่กว่าที่ตาเห็น
โวยโวยสายลมตะวันออก ตำนานเล่าขานความเป็นมา ต่างชีวิตหลากวิธีล้วนภูมิปัญญา ทั่วแผ่นดินใต้ผืนฟ้าฟ้าของเอเชีย
สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆกำลังอยู่กับโอบอ้อมพร้อมเล่า ไม่ได้เมาแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วเรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาท ซึ่งสองข้างทางเนี่ยเป็นคลองชลประทานสำหรับเกษตรกรรม แล้วก็จะมีแมกไม้สีเขียวสวยงาม ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย สวยมาก ขับรถไม่นาน เราก็มาถึงชัยนาท เมืองที่เงียบสงบ และสายน้ำเจ้าพระยาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชีวิต สายลมอ่อนๆ และภาพของสายน้ำที่ไหลอยู่บนสะพานตรงหน้า ช่างสบายตาและน่าค้นหา ตอนนี้เราก็ถึงชัยนาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหมู่สอง ตำบลบางหลวง อำเภอสัพพยา แล้วพี่ๆเขาก็กำลังหาปลาด้วยวิธีตีลวน ตีวนให้ปลามันตกใจนะคะ เป็นวิธีการที่จะมีเรือลำหนึ่งที่ตีวนให้ปลาตกใจ แล้วก็คนอื่นก็จะทอดแห
เขาเรียกว่าเรือแห มันจะมีเรือแห
เรือแห
อยู่สองฝั่งแล้วก็จะมีเรือวน ถ้าปลามันจะตื่นเสียงแหมัน ตื่นเสียงเรือมันจะก็เข้าแห
อ๋อ ที่นี่เราจะเห็นวิธีการหาปลาแบบทำงานเป็นทีมค่ะ พอไปถึงจุดที่คิดว่าจะมีปลา พวกเขาจะล้อมวง แบ่งออกเป็นสองฟากซ้ายและขวา มีคนให้สัญญาณ และมีเรือลำหนึ่งที่คอยกระตุ้นให้ปลาตกใจ เรียกว่าเรือไล่ โดยการขับวนรอบๆ พอเรือไล่วนมาถึงเรือลำไหน ลำนั้นก็จะทอดแหทันที และทำอย่างนี้ไล่เป็นหน้ากระดานไปเรื่อยๆ ตามลำน้ำ
ก็คือถ้ามากจำนวนก็คือว่าปลามันจะแล้วแต่ว่าจะแตกไปหาคนที่ทอดแหจะไปเจอของใคร ครับอันนี้มันเป็นวิถีชีวิตชาวประมงที่นี่ครับ
อืม
ถ้าเรือแหจะต้องมีเรือวนไล่
อืม
ไล่
คนที่ออกเรือคนเดียวก็มี ในช่วงหน้าแล้งเช่นนี้ ถ้าน้ำไม่ถูกปล่อยจากเขื่อน หลายคนก็อาจจะได้ปลาน้อยกว่าปกติ วันนี้หาได้เยอะไหม
ไม่ได้แล้วได้สองตัว
ฮะ <laughs>
ไม่ค่อยมีปลา
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยมีปลา อุ้ยแต่ตัวใหญ่นะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ไม่ตัวไม่ใหญ่หรอก
ตัวใหญ่อะ
ตัวเล็ก
เหรอ แล้วปกติถ้าถ้าสมมติว่าพี่หาได้เยอะๆไปขายที่ไหนอะคะ
ก็มีแม่ค้ามารับเลย
อ๋อ
เนี่ยมีตลาดเขื่อนเจ้าพระยาก็มาตลาดเช้าก็มี
อ๋อ
ขายกันทุกวันตลาดปลา
อืม
ไหนเขาขายโลอะไรตอนนี้แปดสิบมั้ง
แปดสิบอืม
ขายโลแปดสิบ
ตัวนี้ประมาณกี่โลสองตัว
สองตัวนี้ก็ประมาณสามโลได้ได้ประมาณสามโล
อ๋อ
ไม่โตมากตัวพอดี
เออ เออ ท้องฟ้าจวนมืด ชาวประมงส่วนหนึ่งกำลังกลับบ้าน แต่เวลาเช่นนี้ เรือผีหลอกที่ต้องใช้ความมืดของคืนเดือนมืดในการหาปลา กำลังเตรียมจะออกล่องลำน้ำในค่ำคืนนี้
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่ง เราจะแหกขี้ตาตื่นมาเพราะว่าวันนี้มีตลาดเช้าที่เขื่อนเจ้าพระยา ที่เขาจะขายปลากันนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูปลาแม่น้ำในยามเช้า ง่วงมาก
แปรงฟันกันแต่เช้า ที่ตรงเห็นอยู่นั่นคือตลาดเขื่อนเจ้าพระยาในยามเช้านะคะ มันจะติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ซึ่งที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมปลามากมายหลากหลายมากๆ ที่ชาวประมงจับได้จากอย่างเช่นเมื่อวานที่เราดูกันตอนที่เขาจับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่มาขายที่นี่นะคะ หรือว่าอาจจะมีตอนเนี้ยน้ำมันน้อย อาจจะมีปลาจากที่อื่นที่เข้ามา แต่โดยปกติแล้วตลาดเขื่อนเจ้าพระยาจะเป็นปลาที่ชัยนาทแล้วก็ปลาที่จับในเขื่อนเจ้าพระยาเลย ใหญ่มาก กี่โลคะเนี่ย
สี่สิบแปด
โอ้
มันยังน้อยนะจริงๆเคยได้ตัวละเป็นร้อย
เนี่ยเหรอ อันอันนี้ที่ที่ชัยนาทเจ้าพระยาเลย
ใช่ใช่จ้ะ
โอ้ อย่างชาวประมงที่เขาจับกันเมื่อวานเนี่ย มันอาจจะมีบางส่วนที่ไปขายในตลาดอื่นๆ เพราะว่าตลาดปลาในชัยนาทเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่มาขายที่ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานี้ด้วย
กันค่ะ
อันอันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาเทโพอันนู้นปลาขาวค่ะ
โอ้ปลาเทโพเหมือนที่เขาจับเมื่อวานเลยเมื่อวานเห็น
ใช่ค่ะ อันนี้ปลาซิว
อ๋อ
ปลาซิวนี่ทำแล้วทอดอร่อยมาก
อ๋ออะทอดเหรอคะอันนี้แกง
ค่ะ แกงต้มได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ตลาดเขื่อนเจ้าพระยาคึกคักไปด้วยผู้คนในยามเช้า ทั้งคนที่ซื้อไปทำอาหารที่บ้าน และคนที่ประกอบธุรกิจร้านอาหาร เสน่ห์ของที่นี่ก็คือของสดมาก นอกจากเป็นศูนย์รวมปลาแล้ว ยังมีอาหารที่หลากหลายของคนพื้นถิ่นด้วย คนที่จะมาเดินตลาดนี้ก็ต้องตื่นเช้ากันจริงๆค่ะ เพราะว่าตลาดจะเปิดตอนตีสี่ถึงแค่เก้าโมงเช้าเท่านั้น ถ้าตื่นสายก็จะไม่ได้กินของสดๆแบบที่เห็นเลยนะคะ
ครึ่งโลเอง ปลาอะไรดีคะคุณพี่
มีกุ้งแม่น้ำด้วย
ใช่จ้ะ
กุ้งแม่น้ำใหญ่กุ้งแม่น้ำนี่เขาจะจับได้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะยกยอ ได้ทีละสองสามตัวลูก
ยกยอ อ๋อได้ที
ใช่จ้ะ
ทีละสองสามตัว อันนี้ขายไงอะคะขายไง
อะไรดี กองเนี้ยห้าร้อยห้าสิบลูก
อ๋อ
เอาไหมยกตัวเลย เนื้อนี่นี่นี่เนื้อเนื้อสวยๆ ราคาลงเยอะเลยนะโลละร้อยห้าสิบบาท นะไปฝากเขาเนาะ
โอ้โหป้าได้ปลาได้ปลามาจากไหนคะเนี่ย
ทอดแหกัน
ตรงนี้เลย เขาจับเมื่อคืนหรือ
ก็คือ
เมื่อคืนนี้อ่า ปลาอะไรคะอันเนี้ย ปลา
ภาค
ปลาภาค ขายไง
เจ็ดสิบ
อันเนี้ยตัวละ
โลละ
โลละ อันนี้ประมาณกี่โล
ลงได้มั้ย
เอาไปทำอะไรได้
อันนี้ต้องทอดลูกราดพริก อืม โลสอง แปดสิบสี่บาท
เอาไหมพี่กุ้งเอา
เอาไหมเดี๋ยวจะขอดเกล็ดให้ ขอดเกล็ดตัดแก้มให้ไปทอด
ก้างเยอะไหมปะ
ก้างใหญ่ออกง่าย
ก้างอย่าเอา
ไม่เหมือนตัวเล็กตัวเล็กทั้ง
มันมันมันลักษณะคล้ายๆพวกปลาอะไรปลาทับทิมไปละ
นั่นแหละและแนวเดียวแหละแนวเดียวกัน
ก้างแบบนั้นมันนะ อ๋อ ก็เอาไว้แช่ตู้เย็นไว้ทอดที่บ้านนะ
แช่แช่ช่องฟิตได้นานไหม
ได้โอ้โหหลายวัน
อ่า
เราไม่กินเราก็ยังไม่ต้องออกมาแช่ไว้เลย
ใช่ใช่
โอเค
เอาเอาครับ ตัดตัดสามมะหรือว่าเอาไปทั้งตัวเลย
เอาทั้งตัวเอาขี้ออกก็ได้
ทั้งตัว ครับครับครับ
เออเพื่อจะไปอบเกลือ
ได้ได้ได้
อบเกลืออร่อย ปลานี่กินสะอาด มันจะกินรากผัก มันไม่กินมั่ว
มันจะกินลาบผัก
รากผักเป็นอาหาร
อ๋อลาบผัก
เนี่ยไข่ด้วยเนี่ย สวยสดแจ๋วโจ๊ะ โจ๊ะคลึม
โจ้
เอ๊ะโจ๊ะคลึมคลึม
<laughs>
และไอเนี่ยไอรีหัวเราะ
มันไม่กินมั่ว
ไม่กินมั่วกินไอ้พวกรากผัก
อ๋อแต่ละแต่ละชนิดมันกินไม่กินอาหารไม่เหมือนกัน
ส่วนมากเขาจะเอาพวกเหยื่ออาหารไปให้มันกิน เนี่ย ไปถึงก็ใส่ตู้เลย
อ๋อ
ใส่ตู้ไว้
ค่ะ
ไว้นึ่ง
ที่พี่พ่วงถามว่า เออก้างมันเป็นไงครับเป็นหัวก้างหัวก้างมันจะเหมือนปลาตะเพียนเพราะว่ามันเกล็ดเหมือนตะปลาปลาตะเพียน
อืม
ถ้าว่าเกล็ดเหมือนก้างเหมือนปลาตะเพียนมันก้างมันจะเยอะก้างมันจะเป็นแบบว่าแง่งแล้วออกไปเป็นแยกอย่างเงี้ย ใช่ไหมถ้าแบบว่าก้างเหมือนปลานิลหรือว่าปลาทับทิมเออก้างมันใหญ่จะไม่ติดคอกินง่าย
แต่อันนี้กลางมันเยอะมันใหญ่
ก้างใหญ่เหมือนปลานิล
มาชัยนาททั้งทีก็ต้อง ซื้อปลาสักหน่อยนะคะ ได้ปลาตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งเอาไปกินที่ที่พัก นี่นะคะตังทอน โอเคนะกลับบ้านได้ เฮ้ยนอนหลับไปตื่นหนึ่ง นี่ก็เลยเที่ยงแล้วนะเนี่ยบ่ายโมงกว่าแล้วอะหิวอะ ปลาสดๆเราก็ซื้อมาแล้วนะเมื่อเช้าแต่ตอนนี้เลยเที่ยงแล้วบ่าย
โมงกว่าแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกัน ว่าจะออกไปหาอะไรกิน อยากจะกินปลาแม่น้ำชัยนาทดูสักหน่อย
เมื่อน้ำย่อยมันเรียกร้อง พวกเรามุ่งตรงไปสู่ร้านอาหารปลาแม่น้ำ ซึ่งอยู่ไกลออกไปถึงอำเภอมโนรม เหตุผลที่เราอยากมาลองชิมร้านนี้ เพราะทุกเมนูทำจากปลาท้องถิ่นตามฤดูกาลที่ชาวบ้านจับได้จากเจ้าพระยาชัยนาทเท่านั้น
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
รอกินปลา เฮ้ยเขามีรสให้ดูด้วยพี่ตุ้ม มันเป็น รสจัดจ้าน
อือฮึ
พลาก็มี
น้ำมันลมมันเดินไปเปิดที่ตู้ได้หลับตา
ครับ
อร่อย
จิ้มได้เลยอร่อยทุกอย่าง ไม่อยากให้เราเลือกประเภทไงเราชอบกินอะไรต้มยำหรือว่าทอดกระเทียมหรือว่าฉู่ฉี่หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ พลาเนี่ยอันหนึ่ง ทอดกระเทียมมีปลาอะไรบ้างคะ
อ่าปลาแรดเลยจะได้ทอดพร้อมโต๊ะนู้น
โอเค ปลาแรดแล้วก็ต้มยำไหม
ใช่ใช่
อ่าต้มยำ
หรือหรือผัดชา
ต้มยำปลาคังปลาตะโกกรู้จักปลาตะโกกไหม
เออ ไม่รู้จัก
ปลาพื้นที่
อ๋อ
อ๋อเอาลองลองค่ะ
โอเคต้มยำปลาตะโกกปลาแรดกระเทียมแล้วก็พล่าปลาลึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะเอาข้าวข้าวเปล่าสอง
ของโน้ตของนู้นมีแรดกระเทียมต้มยำตะโกกแล้วก็
ซูชิ
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ไม่มีปลาที่เราคาดหวังในเมนู เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ให้อะไรที่เหมือนเดิมในทุกวัน เช่นเดียวกับชีวิตจริงแท้ของคนที่นี่ ที่ธรรมชาติไม่ได้ออกแบบให้จำเจ แต่คอยปรับเปลี่ยนให้ตามฤดูกาล
มาแล้ว ปลาทอดกระเทียม อันนี้ปลาแรดทอดกระเทียมนะคะนี่พล่าปลาเลย น้ำจิ้ม ขอลองชิม อร่อย น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากน้ำจิ้มมันเป็นแบบจี๊ดจี๊ดแล้วก็ อันเนี้ยมันเค็มๆใช่ไหม กรอบๆกระเทียมกรอบมากเลย อันนี้คือผ้าปลาลึงนะคะ เดี๋ยวลองชิม
อืม อันนี้เป็นรสแบบ บ้านๆเหมือนแม่ทำกับข้าวให้กิน คนชอบแบบผ้ายำ รสชาติมันจะ ไม่เหมือนผ้าอีสานไม่เหมือนแบบลาบอีสานนะแต่มันจะเป็นลาบแบบรสชาติภาคกลางนะคะ ต้มยำเนี่ยรสชาติเปรี้ยวแซ่บแบบแม่ทำให้กิน สิ่งที่เราคาดหวังได้คือรสชาติอาหารแบบรสมือแม่ กลิ่นอายให้ความรู้สึกถึงการกลับบ้านเกิด ทุกเมนูของร้านยังคงเดิม รวมถึงระดับรสชาติที่เลือกได้ เพียงแต่ชนิดของปลาที่ใช้ทำอาหาร ขึ้นอยู่กับสายน้ำเจ้าพระยา อันนี้ชาวบ้านเขามาส่งเองเหรอคะหรือว่าเราต้องติด
สองอย่างจ้ะบางทีพี่ก็ไปเอาที่ตลาดมโนรมนี่แหละเพราะว่า
อ๋อ
อย่างชาวบ้านเขา เวลาเขา ยังไงไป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 กู้เบ็ดกู้อะไรเงี้ยเขาเขาได้ปลาหลายประเภท แต่ร้านพี่ใช้บางประเภทไงถ้าเขากู้สายตลาดปิดเขาจะมาส่งที่ร้านพี่อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเช้าเช้าเลยเขาก็จะไปดิ่วไปที่ตลาดเลยเพราะแม่ค้าตลาดเขารับทุกปลาเนาะ
อืม
ผักที่ใช้อย่างพวกมะเขือ
อืม
แตงกวาไอ้ผักกาดหอมข่าตะไคร้ก็คือปลูกอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงไปซื้อไม่ได้ไปถึงก็ซื้อกระสวนอะไรหรอกเขาก็ไปขายตลาด
อืม อืม เขาก็ไปขายตลาดแล้วก็ไปซื้อเขา
ใช่เราก็ไปรู้เราก็เรารู้จักป้าเขาอยู่ป้าเขาอยู่วัดโคกเขามาขายข่าตะไคร้เราก็ไปเจ้านี้อะไรประมาณ
อ๋อส่วนใหญ่เราก็รู้จักกันนะคะ
ใช่รู้จักกันแหละคนในตลาดมโนรมมันก็แคบๆเนาะ
อ่า อ่า แล้วสูตรนี่เราเอามาจาก
ของแม่เลย
ของแม่เลย
ร้านเปิดมาตั้งแต่ปีสี่สี่สอง ประมาณปีสี่สอง
อืม
สูตรอาหารก็ของแม่ก็ ก็ถ้าของแม่ก็คือตั้งแต่สมัยเขาทำให้ตายายกินอะไรประมาณนี้แหละเหมือนตอนกลับมาก็มาอยู่เตาทอดแต่พี่ก็จะชอบดูแม่ผัดนู่นผัดนี่ว่าแบบเขาใส่อะไรประมาณเท่าไหร่อะไรโดยที่ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะมาเป็นพ่อครัวด้วยซ้ำเนาะก็เหมือนแบบเออเลิกเล่นดนตรีก็อยากพาลูกพาแฟนกลับมาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยแม่บอกให้กลับมาอยู่บ้านดีกว่ามามาช่วยแม่หน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
แต่พอมาอยู่แล้วมัน พอมันได้ลองทำแล้ว พี่มีความรู้สึกว่ามันมันสนุกอ่ะ
อืม
มัน พี่ว่า feel มันเหมือนเล่นดนตรีอ่ะ มันเป็น
อืม
มันก็มีทั้งทั้งทั้งศิลป์ทั้งศาสตร์เนาะมันก็จะต้องมีทฤษฎีของมันอะไรแบบว่า
อืม
อะไรเค็มอะไรหวานนึกออกป่ะเอออัตราส่วนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อิ่มแล้ว อร่อยมากเลยอะ แต่น่าเสียดายนะที่เมนูปลาสดแบบเมื่อเช้าที่เราไปซื้อมาที่ตลาดกับอาหารพวกเนี้ยมันเก็บหลายวันไม่ได้ แต่มีเมนูหนึ่งที่เราจะเก็บได้แล้วเราจะเก็บไปกินที่บ้านได้ นั่นก็คือปลาร้าไง ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีโรงปลาร้าอยู่หลายแห่ง ปลาเจ้าพระยาจากชาวประมงเหล่านี้ รวมถึงปลาจากแหล่งอื่นๆด้วย ถ้าหากว่าโรงปลาร้าไม่ได้ปลาที่มากพอ ทั้งหมดจะถูกนำไปถนอมอาหารด้วยวิธีโบราณนั่นก็คือการหมัก เกิดเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของคนชัยนาท นั่นก็คือเจ้าของกิจการโรงงานปลาร้า วันนี้เราจะตามไปดูโรงงานปลาร้าที่คนชัยนาทมักกล่าวขวัญถึง ซึ่งอยู่ในตำบลโพนางดำดก อำเภอสรรพยา ไม่ไกลจากเจ้าพระยามากนัก นั่นก็คือโรงปลาร้าของลุงสุบินเจ๊เล็กนั่นเอง
ปลาร้าของลุงสุบินเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยขั้นเทพเลยนะคะ จริงไม่จริงเดี๋ยววันนี้ก็รู้เพราะเราจะซื้อลองกลับไปทอดที่บ้านกันดู แต่ว่าลุงสุบินเนี่ยเขาบอกว่าประกวดปลาร้าทอดได้ที่หนึ่งของอำเภอสรรพยาเลยค่ะ
ก็มันเป็นอาชีพของแม่ยายของแฟน ตั้งแต่เราแต่งงานกันมามีลูกมาแล้วก็ทำเรื่อยมาอย่างเงี้ยตอนนี้แม่เขาเลิกไปแล้ว แล้วก็ครอบครัวเขาก็ล้มไป ลูกก็แยกย้ายกันไปทำ
เขาทำมาก่อนนานไหม
ทำมาก่อนนานตั้งแต่ ตั้งแต่สาวสาวรุ่นรุ่นของแฟนอะ
ในช่วงฤดูหนาว อากาศเย็น เหมาะกับการถนอมอาหารแบบหมัก รวมถึงปลาจากแหล่งต่างๆ ถูกรวบรวมไว้เต็มที่จากหน้าฝน เป็นช่วงที่โรงปลาร้างานหนักหน่อย แต่ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมีกินมีขายไปทั้งปี
ช่วงที่ซื้อไว้ก็ปลาประมาณเดือนที่เอ็ดเดือนที่สองแล้วก็เดือนอ้ายเดือนยี่เดือนอ้ายเดือนยี่ก็เดือนปีใหม่ มกรากุมภาเนี่ยเราจะซื้อเขาไว้ให้เต็มในเนี้ยแต่มาครั้งเดียวเลยมาครั้งเดียวเลยตั้งแต่ต้นปีที่ว่าเสร็จแล้วก็ พอเราก็เริ่มทยอยขาย เราก็รู้ว่าอันนั้นมาก่อนอันนั้นมาก่อนอันนั้นมาก่อนทยอยขายไปเรื่อยๆ
ใช้เวลากี่เดือนในการหมักคะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ครับเจ็ดเดือนปลาเนี่ยมันจะมาเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ
ค่ะ
มาถึงเราก็จะผสมกับพวกแล้วลงโอ่ง
อืม
เออเราจะจ้างคนว่าสี่คนมาผสม
ใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือด้วยใส่ข้าวคั่วด้วยผสมแล้วลงโอ่งอย่างเงี้ย
อืม
ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดไว้
เมื่อได้ปลามา ปลาแต่ละชนิดต้องแยกในการหมัก ปลาเล็กที่เหมาะกับปลาร้าแบบส้มตำหรือหลน ส่วนปลาใหญ่ใช้ทอด
ก็ดีส่วนก็ดีปลาสร้อยก็ส่วนปลาสร้อย ปลาทับทิมก็ส่วนทับทิมปลานิลก็แยกกันเป็นชุดๆคนละราคาทำส้มตำทำหลนทำสับทำได้สารพัดทุกอย่าง ทอดคือมีปลาสวาย ปลานิลปลาทับทิม เป็นปลาทอด
วัตถุดิบอย่างดี เช่นข้าวคั่วและเกลือที่เลือกสรรแล้ว คือหัวใจสำคัญของการทำปลาร้าที่นี่
ที่นี่ใช้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเป็นข้าวคั่ว เนี่ยข้าวคั่วอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย ข้าวคั่วนี่เป็นข้าวข้าวท่อน ใช่ไหมเนี่ย ลงข้าวคั่วมีเยอะนะแถวเนี้ย
แถวแถวนี้ใกล้ๆก็มี
เออแถวนี้ทั้งนั้นเลยจุดแล้วจุด
แถวนี้ทั้งนั้นเลยคือทำ
จุด แถวนี้ทั้งนั้นเลยเจี๊ยบข้าวคั่วเจี๊ยบนะเกลือเกลือเป็นเกลือมหาชัย
อ๋อเราใช้ใช้เกลือมหาชัย
ไกลเกลือมหาชัยเขาจะมาส่ง
เราต้องสั่งเขา
คือมันจะมียี่ปัวน่ะที่เขามาติดต่อเขาไว้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
บ้านโน้นร้อยบ้านนี้ร้อยบ้านโน้นร้อยแล้วเขาจะมาเป็นคันรถมาเลย
แล้วก็มาทีเดียว
แล้วก็มาทีเดียว
ส่งหลายโรงเหรอคะ
ครับหลายโล
ปลาร้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชัยนาท คือปลาสวาย เมื่อนำไปทอดจะมีรสชาติของความมันที่ท้องปลา ซึ่งลุงสุบินแนะนำให้ขยำมะขามกับน้ำตาลปี๊บเป็นน้ำราด พร้อมซอยหอมและพริกโรย จัดกับข้าวสวยร้อนๆสักจาน พูดแล้วก็ชักหิว
เนี่ยปลาสวายทอดเนี่ยเป็นสูตรชัยนาทโดยเฉพาะ
อืม
ที่อื่นไม่มี
วันนี้ต้องต้องซื้อไปกิน
ขายโลละเก้าสิบอยู่ตอนนี้
โลละเก้าสิบ
ครับ
มีก้างเยอะไหมคะ
ก้างมันก็จะมี ส่วนมากจะมีสันหลังหน่อยเดียว เนี่ย
อืม
เนี่ยมันจะมีตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เนื้อทั้งนั้นเลย
อืม แม้ในช่วงเศรษฐกิจซบเซาจะดูเหงาไปสักหน่อย แต่ลุงสุบินก็ตั้งใจพัฒนาสินค้าให้สมกับที่เป็นปลาร้าขึ้นชื่อของชัยนาทค่ะ
ก็ทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันสะอาด แล้วก็ดีขึ้นแห้งไม่มีน้ำน้ำน้อยอะไรประเภทนี้
ปลาจากสายน้ำเจ้าพระยา หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวประมง จากเรือของชาวประมงสู่ท้องตลาด จากตลาดสู่จานในร้านอาหารเล็กๆของผู้ประกอบการ คละเคล้ากลิ่นเครื่องเคราครัวไทยเลิศรส และบางส่วนถูกส่งต่อเข้าสู่กระบวนการถนอมอาหาร กลายเป็นปลาร้าในโอ่งดิน ที่กินได้นานนับแรมปี สายน้ำไม่เคยหยุดไหล และเรื่องราวของคนชัยนาทก็ไม่เคยหยุดเล่า ไม่น่าเชื่อว่าสายน้ำเส้นเดียวกันนี้ ได้สร้างการสืบทอด วิถี ภูมิปัญญา และรสชาติ จากรุ่นสู่รุ่น หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมากมาย วันนี้เราได้มาเฝ้ามองชีวิตของคนชัยนาทผ่านความเชื่อมโยงของแม่น้ำสายนี้นะคะ นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำก็ยังคงไหลไปของมันเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของผู้คนก็ยังคงไหลไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน บางทีคนคนหนึ่งอาจจะทำอะไรวนๆซ้ำๆเดิมๆ ตัวเราเองก็เช่นกัน แต่นั่นคือกลไกที่ขับเคลื่อนสรรพชีวิตให้ดำเนินต่อไปในโลกใบนี้ เหมือนกับสายน้ำเส้นนี้ที่ยังคงขับเคลื่อนชีวิตของผู้คนที่นี่ให้ดำเนินต่อไป โดยที่ทั้งตัวมันเองและผู้คนเหล่านั้นอาจจะไม่รู้ตัวก็ตาม